อีสปอรมีชื่อตเต็มว่าเล่นสุดสปอร์ตอี e p o r t คือกีฬาดินทิทั์ชนิดหนึ่งมีทั้งประเภทบุคคลและประเภททีมซึ่งมีการพัฒนามาจากการเล่นเกมแบบดั้งเดิมข้อเสียการที่นั่งอยู่หน้าคอมน,นานๆก็อาจสง่งผลเสียได้ <Nope. S 1> ข้อที่หนึ่งเสียสุขภาพ <Nope. S 1> ไม่ว่าจะเป็นปวดหลัง <Nope. S 1> หรือปวดตา <Nope. S 1> หรือจะเป็นปวดคอดีหลหะ 2อขาดปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นๆ 3. ค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าไฟที่เพิ่มขึ้นและค่าอินเทอร์เน็ตที่มีความมีดูสูงหรือจะเป็นข้อที่4เสียเวลาและโอกาสไม่ใช่ทุกคนที่ประสบความสำเร็จในการเป็นนักพิลา e อีสปอร์ตข้อดีาการเป็นนักพิราอีสปอร์ตก็มีดีที่หลายคนอาจจะไม่รู้ข้อที่ 1. สร้างรายได้จากการแข่งขัน ข้อที่2การสร้างขื่อเสียงในตัวเองในประเทศชาติหรือจะเป็นข้อที่3การทำงานเป็นทีมอุตสาหากรรม e-sport เม็ดเงินในอุตสาหากรรม e-sport ในปี2018อยู่ที่27.74ล้านบาทและนี่ก็คือ5อันดับเงินรางวัลในการแข่งขันปี2018หน่วย5ว่าเป็นเงินบาทนะครับ เกมที่ใช้ในการแข่ขัน e s p o r t มีอยู่สีประเภทด้วยกันนะครับประเภทที่ oh <my> 1เกม MOBA ก็จะมีเกม Dota 2, League of Legends และ Hero of the Storm ประเภทที่2เกม FPS ก็จะมี Rainbow Six, Overwatch และ Counter-Cycobo Open s e e ประเภทที่3 b บทเ l ิลโรโยก็จะมีเกม f o r t n ไนทและเพย์โนเ t นเทนกาวหรือว่าพับจีเทศที่4 f i g ฟติ้งเ e k เคนเและสตรีทไฟ i g เตอร์อีสปอร์ในประเทศไทยประเทศไทยเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี2007แข่งขันด้วยเกม FPS อย่าง Special Force ที่ในเวลานั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนอีสปอร์ตในไทยอย่างเกมพอนเกมที่มีลักษณะคล้ายกับเกมโดตาทูในขณะนั้นนำเข้ามาในไทยโดยบริษัทใหญ่อย่างกอรีนาขั้งการมาถึงของอา v ซึ่งเป็นเกมโมบ้ามือถือที่เปิดให้บริการในประเทศไทยในปี2016บที่ผ่านมาคุณสมบัตินักกีฬาอีสปอร์ตไม่ใช่แค่ต้องหมั่นฝึกซ้อมนะครับผมข้อที่1ระเบียบวินัยจะเป็นการกำลังกายการเข้านอน การทานอาหารเป็นเวลาที่ชัดเจนเป็นการสร้างแบบวินัยให้กับตัวเราข้อที่2มีความคิดตามฉบับนักกีฬาการเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตต้องรู้ว่าจังหวะไหนคนสตู้จังหวะไหนคนถอยมีชั้นเชิงในการเล่นเพราะทุกอย่างเล่นด้วยเม็ดเงินข้อสุดท้ายเงินเดือนของนักกีฬาอีสปอร์ตถ้าเป็นนักแข่งปกติจะอยู่ราวประมาณ30,000บาทขึ้นไปแต่ถ้าเป็นระดับโปรเพลเยอร์และได้แข่งขันในระดับลีกใหญ่ๆก็จะได้รับเงินเป็นหลักล้านบาทเลยทีเดียว